อยู่นี่ใส่ระบบน้ำแบบ
พี่น้อง สปริงเกอร์ครับเนี่ยสปริงเกอร์
สปริงเกอร์ อ๋อ นี่คือชุดที่เข้าไป ย้ายสปริงเกอร์บ่
แม่ครับ
ต้องใส่จังซี่
ใช่ครับเพราะว่าฝุ่นเกสรของข้าวโพด
แล้วก็ลุยเข้าไป
ลุยเข้าไปครับ
ดอกข้าวโพด
ครับ
เต็มเสือเลย
ครับผม
โอ้นี่นะครับถ้าเฮ็ดระบบน้ำแบบนี้ใหญ่ขึ้นมามันต้องลุยจังซี่
ครับผมต้องลุยแบบนี้สปริงเกอร์ก็ดีก็โอ้ยแบบน้ำหยดก็ดีเขาเงิน
ครับ
แต่พี่หนาสงสัยอยากได้เปลี่ยนแปลงอยู่ผม
มันยังไม่ได้ลุยเนาะ
ครับ บ่มัน สิง่ายกว่ากัน
ครับ
ครับ
เป็นจะได้นอนลงหลายบ่พันเนี่ย
พอสุดนั้นก็ปกติครับ
ปกติธรรมดาเนาะ
นี่ก็หมอเต็มที่ก็เริ่มสิเข้ามาแล้วครับฟักใหญ่เต็มไปได้ นะครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่คือว่าใหญ่อยู่
ครับ ผมคือไปใหญ่ ใหญ่ครับ
มันออกสองฝักนี่มัน เป็นน้ำมันยังไงส่วนมาก
มัน ได้กินอิ่มเต็มโตนะครับ
มองได้ที่มันได้ปุ๋ยหลายเต็มทีเนาะ
ครับมันได้อาหารเต็มที่กับฟักตัวนี้ผมก็บ่ได้คิดต่อหรอกครับ
มันจะออกสองฝัก
ตัวเดียวนี่
เขาจะเน้นตัวฝักตัวถึงเนาะ
ครับเพราะว่าตัวนี้มันถือว่าเป็นตัวแถมกันบัดนี้กันเฮามี ปุ๋ยฮอร์โมนให้เต็มๆนี่ มันตัวล่างก็สิเต็มนำเหมือนกัน
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสานคนรักป่าพอกับพี่น้องที่เก่าครับ วันนี้พาพี่น้องมาชมกระโพดแปลงงามอีกแปลงหนึ่งครับ พิกัดอยู่บ้านสาดอกเกตนะครับ
คูณครับ
สาดอกคูน นะครับ ตำบลโคกสว่างอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
สมเส้นน้องกระต่าย
นะครับสืบน้องกระต่าย นะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์
F16
CPF16
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะให้เจ้าของแปลงนะครับเป็น พอสู้พี่น้องฟังนะครับ ว่าเป็นยังไงเนี่ยเพิ่นใส่พันธุ์นี้มาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมแนะนำตัวพี่น้องให้ครับ
ผม พอเซฟครับ
พอเซฟเนาะ
ครับผม
ผมเคยมาถ่ายเทื่อนึงแหละมื้อนี้มาเยี่ยมแปลงเพิ่นนะครับ ก็เลยมาเบิ่งความคืบหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงแน่ครับพูด ตัวนี้ได้จักเดือนล่ะ
ได้2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่าเนาะ
ครับ
เป็นจังได๋แน่ครับปลูกพันธุ์นี่มาปลูกปีแรกบ่
ผมก็ลองเบิ่งมันเบิ่งแล้วมันรู้สึกว่ามันฝักใหญ่ครับว่ามันสิยาวดีครับนี่ครับ
ฟักใหญ่แม่นบ่ครับ
มันก็2 เดือนครับเห็นเบิ่งซ้ำนี่ครับ
ครับนี่2 เดือนเนาะ กำลังงามพอดี
ครับสองฝักอยู่แต่ว่ามันเป็นสองฝักกับสอง มันสิได้ฝักเดียวนั่นน่ะ
ครับ
ฝักแน่นอนมันน่ะ
ครับ
แต่ว่ามันสิต่างกับหมู่อยู่เพราะว่ามัน ฝักมันยาวมันเปื่อยออกมันบ่สั้นขึ้นนะครับ ตัวนี้มันบ่สั้นคือจัง303 303น่ะฝักใหญ่อยู่แต่ว่าห่าง
อ๋อ
มันสิสั้นขึ้นตัวนี้มันสิเปื่อยออกมา
ครับ
ส่งกับผมตอนปลูกที่แรกเนาะ ก็คิดว่ามันสิใหญ่สิฝักใหญ่ฝักอย่างนี้ครับ
ครับ
นี่กำลังซัดเด้งน้ำใส่ กำลังอัดน้ำได้พอ
ครับ อยู่นี่ใส่ระบบน้ำแบบ
พี่น้อง สปริงเกอร์ครับเนี่ยสปริงเกอร์
สปริงเกอร์ อ๋อ นี่คือชุดที่เข้าไป ย้ายสปริงเกอร์บ่
แม่ครับ
ต้องใส่จังซี่
ใช่ครับเพราะว่าฝุ่นเกสรของข้าวโพด
แล้วก็ลุยเข้าไป
ลุยเข้าไปครับ
ดอกข้าวโพด
ครับ
เต็มเสือเลย
ครับผม
โอ้นี่นะครับถ้าเห็นระบบน้ำแบบนี้ใหญ่ขึ้นมามันต้องลุยจังซี่
ครับผมต้องลุยแบบนี้สปริงเกอร์ก็ดีก็โอ้ยแบบน้ำหยดก็ดีเขาเงินแต่พี่นาสงสัยอยากไปเปลี่ยนแปลงอยู่ผม
อืม ครับ มันยังไม่ได้ลุยเนาะ
ครับ บ่มันสิง่ายกว่ากัน
ครับ
ครับจริงสปริงเกอร์สิเบิดมือเบิดเบ้นบ่ได้ไปใช้
อืม
น้ำหยดนี่เขาสิง่าย
ตัวนี้พ่อให้ปุ๋ยเทื่อแล้วนี่
ให้สองเทื่อครับ
สองเทื่อเนาะ
ครับผม
อืม
เทื่อแรกอะ ปุ๋ย เพียงละคำเพียงม่วงผมจำนี่ก็
ครับ
ใส่ปุ๋ยงาม
อืม
แล้วก็มาใส่ฟักก่อนนะครับ มาใส่ฟัก ปล่อยเลยก่อนนะครับ
ใส่สองเทื่อปล่อยเลย
ครับผมครับ
อืม
ต้นทุนหน่อย
ไปพาพี่น้องย่างไปชมน้องขุนเบิ่งว่ามันเป็นยังไงในความงามของมันพัด
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับนี่คือ
มัน ในบ้านเพิ่นย่านมันว่างามเพิ่นเอามาไอ้ เพิ่นเอามานั่นนะ เขามาไอ้ ปลูก เสริมมันบ่ทันกันบัดนี้
โอ้
เป็นข้าวโพดคนละรุ่นครับ
ครับ อืม
มันเกิดบ่ทันกัน
M16 เนาะ
ครับผม แต่คือจังซี่มันเมื่อมันขึ้นก้อนก็พักใหญ่ดีนี่
ฟังนี่ก็แม่นให้กันบ่นี่พันเดียวกัน
ตัวเดียวกันครับตัวเดียวกัน
โอ้ตัวฟังทั้งผีก็สิงามกว่าเนาะ
ครับ
นี่ครับ M10
F16 สิมาฮอดนี่ประมาณอยู่ครึ่งนึง
อืม
พอผมมาอย่างละ20 กิโลอย่างละ10 กิโลอย่างละ10 กิโลนะ
ครับ เป็นจะได้นอนลงหลายบ่พันเนี่ย
พอสุดนั้นก็ปกติครับ
ปกติธรรมดาเนาะ
นี่ก็หมอเต็มที่แล้วเริ่มสิเข้ามาเลยครับพักใหญ่เต็มไปได้ นะครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ถือว่าใหญ่เลย
ครับ ผมคือไปใหญ่
อืม
ตัวใหญ่ครับ
มันออกสองฝักนี่มัน เป็นน้ำมันยังไงส่วนมาก
มัน ได้กินอิ่มเต็มโตมันครับ
มองได้ที่มันได้ปุ๋ยหลายเต็มที่เนาะ
ครับมันได้อาหารเต็มที่กับฟักตัวนี้ผมก็บ่ได้คิดต่อหรอกครับ
มันจะออกสองฝัก อืม
ตัวเดียวนี่
เขาจะเน้นตัวฝักตัวถึงเนาะ
ครับเพราะว่าตัวนี้มันถือว่าเป็นตัวแถมกันบัดนี้กันเฮามี ปุ๋ยฮอร์โมนให้เต็มๆนี่ มันตัวล่างก็สิเต็มนำเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่า ผมบ่หวังว่าเพราะว่ามัน ขันที่ท้ายแล้วบ่ได้ใส่แล้ว
อืม
เอาฟักหนึ่งก็พอแล้วแต่ว่าความในน้ำหนักดีๆ
ครับ
แป้งดีๆ
อืม
ครับ ปีนี้คาดว่าสิได้ กว่าปีที่แล้วอยู่
จากที่สังเกตจากสายตา
ครับผม
มันงามขึ้นกว่าเก่า
โอ้มันผิดกฎอย่างเลยนะครับ
ผิด หูผิดตาเลยเนาะเขาอยู่กับมันตลอดเนาะ
ครับผม ปีที่แล้วนี่ผม เฮ็ดบนหูบันได
เออ
ปีนี้ก็ เอาใจใส่เต็มที่นะ
ครับ
มันก็เลยรู้สึกว่าผมมึงก็ไปไหนครับ
อืม
คนตัวนี้เต้นเป็นต้นซ่อนครับ
โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเข้าไปข้างในเลยครับนี่เลยครับ เป็นความงามของมัน
เป็นต้นซ่อนครับ
โอ้ฝักมันใหญ่นะครับ
นะเป็นเดินซ่อนอยู่
ปีที่แล้วเขาก็ใส่พันธุ์นี่บ่
บ่ครับปีที่แล้วผมใส่ของ
คนละพันธุ์เนาะ
213 312ครับ
โอ้ปีนี้เขาเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้
ครับ
โอ้ต้นมัน ใหญ่อีหลี ครับ เห็นความแตกต่างครับพี่น้อง
ปีที่แรกผมเป็น หัวขวน
โอ้เขามาทางในแห้งฟักแห้งแห้งมา เป็นต้นสอนนะ
นั่งทะลุเลยครับสู้กันเลย
แล้วยางพาพี่น้องชม
ครับ
บรรยากาศเลยนะครับสวนข้าวโพดนะครับ ปุ๋ยเรื่องหยังเนี่ยเขาใส่ซ้ำเก่าอยู่บ่หรือจังได
ซ้ำปีนี้ผมใส่หลายกว่าเก่าเลยครับ
ใส่หลายเก่าเนาะ
ปีนี้เบิด7สอบครับ
ทั้งเบิดจักไร่นี่
15 11ไร่ครับ
11ไร่เบิดปุ๋ย27สอบ
27สอบครับ
ปาด มัน
ว่าผู้อื่นเขาเบิดกับผมอยู่
บ่
30 40ครับ
โอ้ใส่ปุ๋ยหลายปานนั้นติซั่นน่ะ
ครับ
โอ้แฮงปุ๋ยหลายใส่แฮงงามเนาะข้าวโพดเนาะ
มันอยู่สำคนนะ สุรสหลายแห่งแซ่บ
<laughs>
ตำบักหุ่ง
โอ้พาพี่น้องเบิ่งนี่ครับเป็นตะวันสอนนะครับ ข้าวโพดเพิ่น นี่นอนก็มีเนาะถือว่ามีเนี่ยอยู่แต่บ่หลายปานใด
ตัวนี้มันหน่อยมันเป็นมาเสริมนะครับมันขึ้นบ่ทันเขา
โอ้นำมาเสริมเนาะ ขึ้นมาทัน
ครับ
ก็เลยเป็นนอน
คือว่า
ลงบ่งลงเนี่ย
บ่มีผลนะตัวมันนี่มันคือต่อ
นะครับ จักมื้อนี่จังสิเซาให้น้ำมันนี่
ก็70ขึ้นไปครับ
70มื้อขึ้นไปเนาะ
แต่บูตรงๆมันคือ90มื้อครับ
90มื้อตามหลักมัน
ครับผม
น้ำพอบ่แปลงนี่
จังว่าผมก็รุ่นอยู่นี่
<laughs> เพราะว่ามันปลูกหลายแห่งนะครับช่วงนี้
โอ้หลายยอมรับครับ
หลายแปลงผมไปสัมผัสมาเพิ่นว่าน้ำบ่พ
ครับ
อย่านนะครับ
อย่างเนาะ
บางแปลงก็โซถิ่มเลยว่าซั่น
ยันกอดข้อกันตายกันนี่แหละ แต่ว่าผมก็อาศัยตัวนั่นตัวที่แรกเจ้า
โอ้
ตัวจะมาสัมผัสที่แรกกันนะ
ครับครับแปลงนั้นเนาะ
อาศัยตัวนั้นมันสิได้เบิดเวลาแล้วมันสิได้เวลาไหม
ตัวนั้นก็ ตัวนั้นเขาปลูกก่อนเนาะก็ช่วงนั้นก็สิได้หยุดให้น้ำจักบ่อทั้งเบิดอยู่นี่จ้อน้ำจักบ่อ
ครับ นี่ผมจอ2 บ่อ
บ่ครับ
แต่ว่าใส่อยู่2
เป็นจัง
บ่อนะ
ครับเป็นจังไดเรื่องค่าไฟน้ำเฮานี่หลายปานใด
ค่าไฟก็เดือนบางหันก็2,500ครับ
เดือนหนึ่ง 2,500 ต่อเดือนเนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้งามแฮงมื้อนี้ นี่ สุดยอดเลยเป็นปุ๋ยของอิหยังของซีพีเพิ่นเลยบ่
ซีพีครับ
โอ้เขาให้
เอาเส้นของเขาจะมาเลยครับแต่ว่า
ปุ๋ยมาพร้อม อ๋อตัวนี้
ปลูกจักใดเขาก็คำนวณให้ก็เอามาเลย
อันนี้คือพอเอามาเพิ่นมาปีนี้หลายปานใดนี่
เอามาทั้งเบิดมัน20 สอบ
20สอบ
เขาซื้อเพิ่มอีกครับ
ก็คือพอให้เขาออกทุนนี่ก่อนบ่เลยบ่นี่
แม่นครับ
จักไร่ทั้งเบิดนี่ที่ปลูกนี่
11ครับ
เพิ่นเอาน้ำเพิ่นมาหลายปานใดน้ำซีพี
เอามา แล้วมันเป็นเงินน่ะมัน39,000ครับ
39,000เกือบ40,000เนาะ
ครับ
แสดงว่าปุ๋ยของเพิ่นนี่ถือกับข้าวโพดเพิ่นเนาะ
ครับ
ผมเบิ่งแล้วนะครับ เพิ่นกำหนดให้เฮาบ่ว่าช่วงแรกใส่สูตรใดสูตรใดนี่เพิ่นบอกอยู่บ่
เพิ่น ก็เรียนหัวครับเรียนหัวอยู่ของบางคนก็ใส่บ่ถึงบางคนก็ใส่
เออ คน
เขาก็บ่สู้หมู่เฮาเรียนหรอกครับหมู่เฮาเรียนเองหรอก
ครับ
มันบ่มีสูตรตายตัวครับ
ข้าวโพดเนาะมันอยู่กับประสบการณ์เนาะเฮาอยู่กับมันเฮาเห็นเองเนาะ
ครับผม
อันนี้ดูแลผู้เดียวเลยบ่เนี่ย
ก็อยู่นี่ครับเนี่ยนะครับกับแม่บ้าน
โอ้เงินก็ไม่บานสองคนเนาะ
ครับ เพิ่นใส่ปุ๋ย ผมก็เป็นคนอันนี้
เบิ่งทีละต้นมันครับพี่น้องโอ้ยฝักมันครับมันจะสอนให้ ต้นจังได๋จังใหญ่เด้ <laughs> โอ้นี่ครับ
บ่สูงบ่สูงตัวนั้น
นี่บ่สปริงเกอร์เฮาต้องสูงแฮงเด้อซั่นนี่
ครับตรงต่อคือดี
ต่อขึ้นอีก
เสริมคือน้อยนึง
โอ
ย่อขึ้น้มาอีกครับ
ย โอ้ โอ้สิยอดเวลามันสูงเนาะ
ไม่ได้เนี่ยผมก็เอาขึ้นมาอยู่ประมาณนี้อีกกันขึ้นมาอีก
โอ้นี่คือเทคนิคนะครับสปริงเกอร์ต้องเฮ็ดสูงขึ้นไปเรื่อยให้มันพ้นข้าวโพด
มันไม่พ้น ครับ
นี่ครับ
อันนี้มันคุ้มหญ้าบ่ได้จังว่ากระโพดด้วยซ้ำนี่
โอ้แม่นอยู่ครับหญ้าข้างๆหลายอยู่เนาะ
มันหญ้ามันหลาย
นี่ตัวนี้ฟักไง พาพี่น้องย่างมาชมจุดสุดไปครับ ออกมาเบิ่งฟังสิไป
มันคนโทรมันนำหาว่าซั่น
สุดลูกหูลูกตากันนะครับนี่เบิ่งครับพี่น้อง นี่คือ ตัวนี้พัน M
ต้น
20
บ่ตัวนี้3.3ไงครับนี่
อ๋อตัวนี้3คูณ3บ่นี่
มันจะมีอยู่ที่แรกน่ะเป็น F16
โอ้ให้ยางมันเนี่ย3คูณ3ประมาณ
ปานนี้ก็มา3.3อยู่หน่อยนึงครับนี่
อ๋อนิดนึงเนาะตัวหมุน
ตัวนี้ 3.3 แท้นี่
มันแตกต่างกัน
ตัวนี้บ่รวมนี่ตัวนี้ครับ
ครับ เอาตัวนี้ก็ถือว่าเป็น อีกพันหนึ่งเนาะ
ครับ
ของ CP ตัวนี้ CPM 20
M16
โอ้ M16
ครับ
M16 เป็น M20
ครับ
M16 นะครับ
ปุ๋ยเอามา20 สอบ
นะครับนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งว่ามัน เวลามันใหญ่ขึ้นมาฟักเป็นไดนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งความงามของมัน นะครับผมโอเค ถือว่า
ตัวนี้ท่าไปหรอครับ
เป็นอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ที่ไทยพี่น้องอีกนะครับตัวนี้ คือให้เบิ่งได้หลายพันเปรียบเทียบกัน นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกพันหนึ่งต่อกันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้พอกับพี่น้องสวัสดีครับคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ